ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับสถานะกำไรรายเดือน ที่สินค้าคงคลัง 2 การคำนวณต้นทุน สถานะกำไรรายเดือนค่ะ เมื่อสร้างต้นทุนในเมนูสร้างหรือแก้ไขราคาต้นทุน ต้นทุนจะถูกสร้างขึ้นเป็นต้นทุนรายเดือน ดังนั้นสามารถตรวจสอบกำไรเป็นรายเดือนได้ค่ะ อันดับแรกในการค้นหาข้อมูล ให้เลือกเดือนที่สร้างต้นทุนจากฟิลด์ระยะเวลา แล้วกดค้นหาค่ะ สามารถตรวจสอบจำนวนสินค้า และจำนวนเงินที่ระบุในใบขาย ในช่วงระยะเวลาที่เกี่ยวข้อง และสามารถตรวจสอบต้นทุนขายกับกำไรตามต้นทุนที่เกิดขึ้น จากการคำนวณต้นทุนค่ะ และในตอนที่จะระบุเงื่อนไขการค้นหาต่างๆ ก็มีหลายรายการที่สามารถตั้งค่าได้เมื่อทำการค้นหาสถานะกำไรรายเดือนค่ะ หากดูรายการค้นหาหัวข้อประเภท ซึ่งเป็นเกณฑ์ในการคำนวณผลกำไร หน้ารายงานที่แสดงอยู่ในปัจจุบันนี้ จะเป็นการสรุปข้อมูลตามสินค้า โดยสามารถดูราคาขาย ต้นทุน และอัตรากำไรของแต่ละรายการสินค้าได้ค่ะ ถัดไปคือการค้นหาตามลูกค้าผู้ขาย สามารถตรวจสอบจำนวนสินค้าที่ขาย ต้นทุน และอัตรากำไรสำหรับแต่ละลูกค้าแต่ละราย สามารถใช้เพื่อตรวจสอบกำไรที่ลูกค้าแต่ละรายทำได้ในแต่ละเดือนค่ะ หากเลือกตามสินค้าหรือลูกค้าผู้ขาย ก็จะมีลูกค้าที่ทำธุรกรรมการขายตามแต่ละรายการสินค้าปรากฏขึ้นมา ในตอนแรกจะสรุปข้อมูลรวมตามสินค้าก่อน และถัดมาก็สรุปข้อมูลตามลูกค้าผู้ขาย โดยจะเห็นกำไรแยกตามแต่ละลูกค้าผู้ขาย และกำไรสรุปตามสินค้าค่ะ เช่น กล่องสบู่ รายการสินค้านี้ขายให้กับบริษัทเปเปอร์ และบริษัทกราวเพจ ก็จะสามารถตรวจสอบกำไรและต้นทุนของลูกค้าแต่ละรายแยกกัน แล้วก็สรุปอัตรากำไรแยกกันด้วยค่ะ และสำหรับการสรุปข้อมูลตามลูกค้าผู้ขายหรือสินค้า จะตรงข้ามกัน ในตอนแรกจะสรุปข้อมูลตามลูกค้า และแสดงกำไรในรูปแบบของการสรุปรวมตามรายการสินค้าค่ะ ถัดไปเราจะมาอธิบายเกณฑ์การค้นหาต่างๆ ในสถานะกำไรรายเดือนกันค่ะ โดยคลิกที่แถบทั้งหมด จะสามารถระบุสถานที่หรือคลังสินค้าที่ต้องการได้ หรือถ้าหากมีการจัดการข้อมูลตามโครงการหรือโปรเจกต์ ก็สามารถดูข้อมูลตามโครงการได้ค่ะ ถัดมาก็สามารถระบุลูกค้าผู้ขาย เพื่อค้นหาข้อมูลเฉพาะลูกค้าผู้ขายตามที่ต้องการได้ค่ะ แล้วถ้าหากต้องการดูเฉพาะรายการสินค้าที่ต้องการ ก็สามารถระบุรายการสินค้าที่ช่องสินค้าได้ หรือจะค้นหาสินค้าตามกลุ่มสินค้าก็ได้เช่นกัน โดยคลิกที่ฟิลด์สินค้า ก็จะมีรายการกลุ่มสินค้าขึ้นมาให้ระบุเป็นเงื่อนไขในการค้นหาค่ะ ซึ่งถ้าต้องการค้นหาโดยรวมสินค้าที่เลือกไม่จัดการจำนวนสต็อกไว้ ก็สามารถทำได้ โดยเลือกรวมสินค้าที่ไม่จัดการจำนวนที่ฟิลด์อื่นๆค่ะ หรือจะค้นหาข้อมูลตามประเภทธุรกรรมที่ระบุในเอกสารได้ เช่น VAT กับ Non-VAT ซึ่งจุดประสงค์ในการตรวจสอบกำไร โดยเลือกธุรกรรมประเภทใดประเภทหนึ่ง จาก 2 ประเภทนี้ เพื่อแยกดูความแตกต่างของกำไรแต่ละประเภทธุรกรรมค่ะ และหัวข้อยอดขายที่ด้านล่างนี้ จะสามารถเลือกได้ว่าจะดูตามจำนวนเงินก่อนภาษีเท่านั้น หรือดูตามจำนวนเงินที่รวมภาษีแล้วค่ะ ถ้าเลือกจำนวนเงิน ในรายงานจะแสดงการคำนวณโดยใช้ราคาต่อหน่วยที่ยังไม่รวมภาษี หรือจำนวนเงินก่อนภาษีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเลือกจำนวนเงินรวมภาษี การคำนวณจะใช้ราคาต่อหน่วยที่รวมภาษีแล้ว และข้อมูลในส่วนต่างๆที่ปรากฏก็อาจจะเพิ่มขึ้น เพราะคำนวณจากจำนวนเงินรวมภาษีเข้าไปด้วยค่ะ